Welcome back to Thai War Machines ช่องของคนรักอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาแฟนๆทุกคนไปเจาะลึกกับขีปนาวุธที่สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการ นั่นคือ Rampage รุ่นใหม่ปี 2026 ระบบขีปนาวุธที่ผสานเทคโนโลยีล่าสุดเข้ากับพลังทำลายล้างอย่างน่าทึ่ง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ควบคุมทางทหาร สนามบินเรดาร์หรือฐานป้องกันภัยทางอากาศ Rampage 2026 เป็นผลงานการพัฒนาร่วมกันระหว่างอิสราเอลกับพันธมิตรตะวันตก โดยต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าเพิ่มสมรรถนะด้านความเร็วความแม่นยำและเทคโนโลยีหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ ในปี 2026 นี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สุดของ Rampage ตั้งแต่มีการเปิดตัวมาตัวขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีหลายรูปแบบ ทั้ง GPS INS และระบบนำเป้าด้วยภาพทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในทุกภูมิประเทศ แม้สภาพอากาศเลวร้ายก็ตาม ตัวโครงสร้างภายนอกของ Rampage 2026 ทำจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมที่ทั้งเบาและทนความร้อนสูง มีการออกแบบทรงแอโรไดนามิกเพื่อให้สามารถพุ่งไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 1.5 มัคหรือเกือบ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถยิงจากระยะไกลได้ถึง 300 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่อันตราย ส่วนหัวรบของ Rampage 2026 รองรับการติดตั้งระเบิดแรงสูงหรือ High Explosive Warhead ที่มีอานุภาพทำลายกว้างถึง 100 เมตรจากจุดระเบิด และยังมีรุ่นที่สามารถเจาะเกราะหรือโครงสร้างคอนกรีตขนาดใหญ่ได้อีกด้วย ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับใช้โจมตีโกดังเก็บอาวุธ บังเกอร์ใต้ดิน หรือฐานบัญชาการ ไทยเองให้ความสนใจในเทคโนโลยี Rampage รุ่นใหม่นี้เป็นอย่างมาก โดยมีรายงานว่ากองทัพไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาระบบดังกล่าว และอยู่ระหว่างการประเมินเพื่อจัดหาเข้าประจำการในอนาคตอันใกล้ หาก Rampage 2026 ถูกนำเข้ามาใช้จริงจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพไทยในการป้องปรามภัยคุกคามและตอบโต้การรุกรานในรูปแบบทันสมัย หนึ่งในจุดเด่นของ Rampage คือความสามารถในการติดตั้งกับเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น เช่น F-16 F-15 และแม้แต่ UAV แบบติดอาวุธทำให้สามารถนำไปใช้ได้ในหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแนวหน้าหรือเป้าหมายในแนวลึก Rampage ยังมีคุณสมบัติ stealth ที่ช่วยลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรดาร์ของข้าศึก ทำให้ขีปนาวุธสามารถเข้าสู่เป้าหมายโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเวลาโต้กลับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มีการประมวลผลแบบเรียลไทม์และระบบ AI ช่วยปรับเส้นทางการบินในกรณีที่มีสัญญาณรบกวนหรือการโจมตีจากระบบต่อต้านขีปนาวุธ นอกจากนี้ Rampage 2026 ยังสามารถยิงแบบ Multiple Target ได้หมายความว่าสามารถตั้งค่าล่วงหน้าเพื่อโจมตีเป้าหมายหลายจุดในภารกิจเดียว ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและทรัพยากรในการปฏิบัติการทางทหาร การทดสอบล่าสุดในช่วงต้นปี 2026 ได้แสดงให้เห็นว่า Rampage รุ่นใหม่นี้สามารถเจาะทะลวงเป้าหมายจำลองที่จำลองเป็นฐานใต้ดินระดับลึกได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 นาทีนี่คือความแม่นยำที่กองทัพทั่วโลกกำลังต้องการ ในยุคที่สงครามสมัยใหม่ไม่ใช่แค่การใช้จำนวน แต่คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อให้ได้เปรียบสูงสุด Rampage ยังได้รับคำชมจากนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงว่าเป็น game changer หรืออาวุธที่สามารถเปลี่ยนแนวทางการรบได้ในอนาคต เพราะมันช่วยให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องพึ่งกองกำลังขนาดใหญ่ และด้วยต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำกว่าขีปนาวุธลักษณะเดียวกันในตลาด การนำ Rampage 2026 เข้าสู่คลังแสงของกองทัพไทย จึงเป็นการลงทุนที่มีความคุ้มค่าทางด้านงบประมาณและประสิทธิภาพ จากภาพจำลองและการสาธิตในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นานาชาติเมื่อไม่นานมานี้ เราได้เห็น Rampage 2026 ติดตั้งบนเครื่องบินโจมตีเบาและสามารถยิงออกจากกลางปล่อยในเวลาเพียงไม่กี่วินาที จุดเด่นอีกประการคือสามารถควบคุมเส้นทางผ่านระบบควบคุมภาคพื้นดินได้ แม้จะยิงไปแล้วนั่นหมายความว่าสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางได้หากจำเป็น เป็นระบบอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง ในอนาคตอันใกล้หาก Rampage ถูกนำเข้ามาเสริมทัพในไทยอาจจะถูกติดตั้งบนเครื่องบินกริปเปนหรือใช้ร่วมกับระบบ UAV ที่กำลังพัฒนาในประเทศเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีจากต่างประเทศกับการพัฒนาในประเทศเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์และลดการพึ่งพาต่างชาติ เมื่อพูดถึงการฝึกใช้ Rampage นั้นคาดว่าจะต้องมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ในระดับสูง เพราะระบบนำวิถีและเทคโนโลยี AI มีความซับซ้อนมาก แต่หากทำสำเร็จกองทัพไทยจะมีกำลังรบที่ล้ำสมัยและตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างทันท่วงที สำหรับแฟนๆ Thai War Machines นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตกองทัพไทย และอาจมีบทบาทสำคัญหากเกิดความขัดแย้งในภูมิภาค Rampage 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือเทคโนโลยีที่แสดงถึงความก้าวหน้าของยุทโธปกรณ์ในศตวรรษที่ 21 ก่อนจากการหากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข่าวสารอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลกโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ